สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะ EP นี้ยิ้มพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โครงการโมดิวิลล่าเพชรเกษม 69 ค่ะ ตั้งอยู่ที่แขวงและเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ เป็นโครงการทำเลแหล่งชุมชนเลยแหละค่ะ อยู่ใกล้กับ MRT สายสีน้ำเงินนะคะ สถานีหลัก2เดินทางสะดวกสบายและยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย ตัวโครงการเองค่ะ ยังมีบรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยแหละค่ะเขามีพื้นที่สีเขียวหลายจุดเลยค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลางค่ะ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ มีเครื่องเล่นนะคะขนาดใหญ่ไว้คอยบริการลูกบ้านด้วย แล้วก็รวมถึงนะคะมีลู่วิ่งออกกำลังกายรอบๆสวนสาธารณะ และก็ฟิตเนสค่ะ ให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการกันค่ะ ด้านหน้าของตัวโครงการเองนะคะระบบดูแลความปลอดภัยที่เข้มงวด ทั้งระบบรปภ.นะคะและก็กล้อง CCTV ตัวโครงการค่ะมีเลนนะคะถนนเนี่ยขนาดใหญ่ทำให้การสัญจรภายในโครงการค่ะสะดวกสบาย ในส่วนของตัวบ้านทีมจะพาไปชมในวันนี้ค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ บ้านแต่ละหลังมีพื้นที่สีเขียวที่สามารถจัดสวนสวยได้ด้วยละค่ะ เอาละค่ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะคะคาดว่าคุณผู้ชมน่าจะอยากชมในตัวบ้านแล้วล่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะยิ้มก็มาถึงแล้วล่ะค่ะกับบ้านเลขที่ 53/180 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ซอย 8 ของโครงการนั่นเองค่ะ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 18 ตารางวาค่ะ และบริเวณด้านหน้านะคะ คุณผู้ชมสามารถจอดรถได้ 1 คัน พร้อมกับมีพื้นที่ในการจัดสวนสวยด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูด้านในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้เนี่ยสามารถเข้าออกได้ 2 ทางนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะในฝั่งของโซนจอดรถ แล้วก็ด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ และสำหรับห้องโถงนะคะมีขนาดกว้างค่ะ ลึกไปจนถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะจัดแบ่งนะคะเป็นพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มุมรับแขกค่ะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน พื้นที่นี้นะคะสามารถเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อาทิเช่นโซฟาโซฟาตัว L หรือว่าโซฟาชุดค่ะ เพิ่มเติมโต๊ะกลางนะคะตู้โชว์ของอีกหนึ่งฝั่งก็สามารถที่จะเพิ่มนะคะเป็นชั้นวางทีวีได้ด้วยค่ะ ซึ่งบริเวณนะคะโซนของห้องนั่งเล่นเนี่ยยังติดกับประตูนะคะทางเข้าของบริเวณด้านหน้าค่ะ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะชมสวนสวยๆด้านหน้าได้ด้วยล่ะค่ะ ลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านค่ะ พื้นที่นี้นะคะใช้เป็นห้องรับประทานอาหาร ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4-6 ท่านได้แบบสบายๆเลยแหละค่ะ หรือว่าจะใช้เป็น 1 มุมนะคะสำหรับการตั้งโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ บริเวณนี้นะติดกับด้านหลังของตัวบ้านค่ะ และยังมีหน้าต่างนะคะที่จะช่วยเปิดรับลมแล้วก็ชมวิวด้านหลังของบ้านได้ด้วยค่ะ บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะเรียกว่ามีการออกแบบค่ะ ให้ใช้พื้นที่นะคะใช้สอยแต่ละพื้นที่ได้แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะสามารถใช้เป็นพื้นที่นะคะกับมุมซักล้างตากผ้า วางเครื่องซักผ้านะคะบริเวณด้านนี้ แล้วก็ยังมีห้องเก็บของนะคะขนาดเล็กค่ะ เอาไว้เก็บของอุปกรณ์นะคะทำความสะอาดต่างๆ สามารถจัดระเบียบได้อย่างเป็นสัดส่วนเลยแหละค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านเองค่ะ เราได้มีการนะคะเทพื้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมนะคะจะเพิ่มเติมเป็นห้องครัวไทยก็ได้นะหรือจะเป็นมุมซักล้างตากผ้าก็ได้เช่นกัน ใครที่อยากจะเพิ่มพื้นที่นะคะของตัวบ้านก็สามารถต่อหลังคาเพิ่มเติมได้ค่ะ และบริเวณชั้น1นะคะมี 1 ห้องน้ำค่ะอยู่ติดกับบริเวณนะคะบันไดที่จะขึ้นไปชั้น 2 นั่นเองค่ะ สามารถที่จะอาบน้ำบริเวณชั้น 1 ได้นะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ชั้น 2 ตามมาเลยค่ะ บริเวณชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องแรกทีมพาคุณผู้ชมมาชมเป็น Master Bedroom นะคะสำหรับ Master Bedroom ห้องนี้มีขนาดกว้างเลยแหละค่ะ วางเตียงขนาด 5-6 ฟุตแบบ King Size เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ครบครันยังมีพื้นที่เหลือให้เดินแบบสบายๆ ความพิเศษของ Master Bedroom ห้องนี้นั่นก็คือค่ะ มีประตูเชื่อมไปยังระเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ สามารถที่จะเปิดชมวิวสวยๆค่ะ และก็ยังสามารถที่จะรับลมชมวิวด้านหน้าของตัวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ และสำหรับห้องนอนที่ 2 ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านมีขนาดกว้างพอสมควรใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกก็ดีเช่นกันค่ะ หรือว่าจะใช้เป็น 1 มุมห้องทำงาน 1 มุมห้องพักก็ได้นะคะ ห้องนอนนี้วางเตียง 5-6 ฟุต เพิ่มตู้เสื้อผ้าเพิ่มโต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้แบบครบเซตเลยล่ะค่ะ และยิ้มขออนุญาตแนะนำนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะเพิ่มเติมพื้นที่ภายในห้องให้กว้างมากขึ้นก็เลือกเป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ก็ดีเช่นกันค่ะ และห้องนี้นะคะก็ยังมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์อยู่บริเวณด้านหลังของตัวห้องค่ะ ที่ช่วยเปิดรับลมนะคะ และก็รับแสงจากธรรมชาติได้ดีเลย สำหรับห้องนอนที่ 3 นะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านติดกับห้อง Master Bedroom เนี่ยแหละค่ะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรเช่นกันค่ะ ใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกนะคะ วางเตียง 5-6 ฟุตได้ เพิ่มเฟอร์นิเจอร์ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้เหมือนกันค่ะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน สามารถที่จะเปิดรับแสงจากธรรมชาติ และก็ชมสวนสวยด้านหน้าของบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ บริเวณชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ มีการแยกนะคะพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียก และสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานครบครันเลยทีเดียวค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านโมดิวิลล่า เพชรเกษม 69 เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ จากนั้นตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนมาเจริญ ขับตามทางไปอีก 3 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายไปถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ ขับไปอีก 850 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ 20/2 ตรงเข้าไปในซอย 290 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมคะทาวน์โฮมทำเลดีค่ะ ใกล้ MRT สายสีน้ำเงิน ในโครงการโมดิวิลล่าเพชรเกษม 69 รอให้คุณเป็นเจ้าของอยู่นะคะสำหรับท่านไหนค่ะ อยากนัดชมสถานที่จริง หรือมีข้อสงสัยต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อหาเราได้หลากหลายช่องทางเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook JAssetManagement YouTube เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้าน เลขหนึ่งช่องทางค่ะกับแอปพลิเคชันบ้านบ้านที่เรารวบรวมทรัพย์นะคะทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ที่เดียมเปล่ามาไว้กว่า 2,000 รายการ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วค่ะ ทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีบริการยื่นขอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยล่ะค่ะ และสำหรับนะคะ EP หน้า ยิ้มจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ บ้านสวยที่ไหนกันต่อ อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ